ปิดไฟข้างหลังได้ปะวะไฟไปตรงไหนวะ ไป สวัสดีครับ ปิดไฟห้องตรงไหนวะไอ้เหี้ย
หน้าห้อง
โอ้ยเหี้ย ทำอะไรอยู่อ่าน่าเล่นครับเพิ่งว่างทำกระทงเสร็จ ขอบคุณนะครับ แต่เช้าวันนี้วะ เพื่อนกูคือไอ้เคสอะไอ้เป็นสิบเจ็ดอะ ไปของพวกสิบสามสิบสี่อะ แล้วยังเหมือนอะ ได้ อย่าให้จอแท้เปียกนะ กดตัวหน่อย ไม่ถึงเนาะ น่ารักจังอ่ะขอบคุณครับ สุโขทัยมึงนอกใครอ่ะ
ไทย
ตัวนอกกับไอ้แท่งกับไอ้เค น่ารักจังอ่ะ นอกใคร
ไม่เอา
กับใคร
พัก กินกิน
คนเดียวเหรอ
กับอีกคนนึง กินโทษไอ้เหี้ย ห้องก็ยังเงียบๆหน่อย
คือไอ้แน่คือแบบก็ชิวๆอ่ะ เออแล้วไฟรถไหนกูจะได้
ไฟ
เอออยากได้ไฟ ฮะ ไปปะ เพื่อน
ขอด้วยเหรอ
ตอนนี้อาจจะยังนะครับคนนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวชีวีนะเดี๋ยวชีวีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชีทักมาชีทักมาไปอยู่ห้องสองได้ไง ไม่รู้เลยอ่ะ อ๋อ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 ไอ้เนี่ย
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
สวยวะ
สมหมูเด้งแล้วเต้นหมูเด้งได้ไหมคะขอหมูเด้งสักห้าสิบตัวไป ห้าสิบตัวปุ๊บเดี๋ยวเต้นเลย ใช่ไหม หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง โอ้อยากปิดบ้านแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีครับ เฮ้ยขอบคุณนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวคนเราก็จะค่อยๆเด้งมาเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยขอบคุณนะครับ มีอะไร มียูทูบพรีเมียมบ้างของมึง
สารสกัดจากธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาบ้านก็ดีวันหยุดอะ
และแอโลเวรา
เฮ้ยขอบคุณนะครับ
เพื่อผมสวยฉ่ำมีชีวิตชีวา
แล้วจะใครขอขึ้นมาไม่ให้ขึ้นมา
สี Herbal Essence
ไฟฟ้ามันปิดไฟห้องตรงไหนวะ จะปิดหลังห้องอ่ะสว่างชิบหาย อ่า ยี่สิบแปดแล้ว แล้วขนาดนี้มีแฟนยังคะ ยังไม่มีครับ
อยาก
อยากจะเจอ ไอ้ฟ้าปิดไฟให้ด้วยดิ ไอ้ฟ้าปิดไฟด้วยดิ เฮ้ยน้องใบบัวนี่หว่า ไปวัดเข้าวัดใช่ครับ ไอ้แท่ง หมูเด้ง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  ไลฟ์รอบนี้ก็ไม่มีไลฟ์แล้วนะไลฟ์พรุ่งนี้ต่อ สวัสดีนะครับ อะไรอ่ะ
มาสายเป็นสิบรอบโดนใส่หัว
ใช่เหรอ
อ๋อเกินสิบคะแนน
อย่างนั้นวะ ลงให้ไอ้คิวมันเก็บของอ่ะ
ของใครวะของกู
ไปเหรอ
ของกูไอ้เหี้ย
บายบายเจอกัน ตอนนี้กระเป๋าเรียนเรานะครับ อ่าแค่นี้แหละเดี๋ยวก็ไปละ ได้ไหม อันนี้ชีชอบวีนผมนะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ชีวีชีวีนไปละไปละ